โกโก้อร่อย สีแดง กินอะไรก็ไม่รู้เหม็นมากๆฮะอะไรนะ เอ๊ะแล้วทำไมกบเหลาดินสอถึงได้มีรูปร่างแบบนี้ ถ้าอยากทราบคำตอบว่าสิ่งต่างๆที่ครูกำลังพูดอยู่นั้น มันเกิดมาจากอะไรเราสามารถหาคำตอบได้ในคลิปนี้ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับครูมงคลเองวันนี้จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับป .5 เล่ม1นะครับที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วคำถามเหล่านั้นนะครับที่มีตั้งแต่ต้นคลิปสิ่งเหล่านั้นนะครับนะเกิดมาจาก วิธีการทางวิทยาศาสตร์เนาะซึ่งจะเป็นเนื้อหาบทแรกนะครับที่เราจะทำการเรียนในวันนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับของวิทยาศาสตร์ป .5 เล่ม1นั้นนะครับเราต้องมาทราบกันก่อนนะครับว่าวิทยาศาสตร์เล่ม1นะครับมันมีเนื้อหาที่เรียนอะไรบ้างนะครับมาดูพร้อมกันดีกว่าก่อนที่จะเข้าสู่บทที่1นะครับที่เราจะเรียนในวันนี้เนาะ วิทยาศาสตร์ป .5 เล่ม1นะครับเรียนด้วยกันทั้งหมดนะครับ4บทหลักๆนะครับมีอะไรบ้างนักเรียนสามารถเปิดดูหนังสือนะครับในหน้าสารบัญได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า4เรื่องนี้ที่เราจะต้องเจอในเทอมนี้นะครับจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องที่1นะครับบทที่1ใหญ่ๆเลยก็คือเรียนรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับไปเป็นบทที่เราจะต้องมาทำการสืบค้นนะครับนะหรือว่าทำการศึกษานะครับในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์เนาะทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และสุดท้ายคือจิตวิทยาศาสตร์นะครับที่เราจะต้องเรียนในบทนี้นะครับเป็นสิ่งต่างนานานะครับที่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนนะครับหรือว่านักประดิษฐ์ทุกคนนะครับจะต้องมีว่าเป็นขั้นตอนนะครับเป็นขั้นตอนที่ได้มานะครับซึ่งความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทฤษฎีบทนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นอุปกรณ์ที่นักวิทยาศาสตร์เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับดังนั้นเนี่ยบทนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่ากว่าที่นักวิทยาศาสตร์จะได้กฎต่างๆนานานะครับหรือว่าเป็นทฤษฎีที่ให้พวกเราเรียนกันเนี่ยหรือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ให้พวกเราเรียนกันเนี่ยมันมีขั้นตอนนะครับหรือวิธีการเนี่ยอะไรบ้างนะครับซึ่งเราจะมาค้นหากันนะครับในบทนี้นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับบทแรกที่เราจะทำการเรียนในวันนี้คือเรียนรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งจะเป็นกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านนะครับทำตามขั้นตอนเพื่อที่ได้มาซึ่งทฤษฎีและก็กฎต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์หรือแม้กระทั่งสิ่งประดิษฐ์นะครับที่ เอื้ออำนวยความสะดวกนะครับให้กับนักเรียนในชีวิตประจำวันนะตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนะของการเรียนรู้นะครับกระบวนการหรือเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราจะเรียนในวันนี้กันเนาะก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับ เรามาเรียนรู้คำศัพท์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในเรื่องบทนี้ หรือว่าเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับนะคำแรกครับก็คือ scientific method นะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับคำที่2นะครับก็คือ science process skill นะครับหรือว่าทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับคำว่า skill นะครับแปลว่าทักษะหรือว่าความชำนาญหรือความเก่งนะครับซึ่งเราจะเคยเจอบ่อยๆและคำสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ scientific นะครับ attitude หรือว่าจิตวิทยาศาสตร์นะทีนี้นักเรียนลองเปิดนะครับไปดูในหน้าที่ 4 กันนะครับ หน้าที่ 4 จะเป็นหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่นักเรียนหลายคนนะครับอาจจะเคยเจอคำถามแบบนี้ หรือว่าเคยพูดในคำถามสิ่งเหล่านี้นะครับนะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เมื่ออยู่ในโรงเรียนนะครับของเราเนาะเวลาที่เราเจออะไรที่แล้วแต่ที่มันรู้สึกแบบว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้นะครับนะแต่เราหารู้ไหมว่าสิ่งต่างๆที่เรากำลังพูดนั้นนะครับนะมันเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเรามาดูเปิดหน้าที่ 4 พร้อมกันนะครับว่าหน้าที่ 4 มีอะไรบ้างนะครับนะเริ่มต้นเราไปดูคนที่ลักษณะเป็นผู้ชายนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับของกระดานดำกันนะครับ เขาบอกว่านักเรียนในห้องนี้นะครับมีกี่คนนะนั่นหมายความว่าเขากำลังทำการตั้งอะไรครับ ถูกต้องครับตั้งคำถามนั่นเองนะครับนะซึ่งอาจจะมีผู้หญิงนะครับนะบางคนในห้องนั้นนะครับอาจจะเป็นคนตอบเรียบร้อยแล้วก็ได้ เป็นการเกิดจากสิ่งที่เขาได้จากการสังเกตโดยใช้อะไรครับ ถูกต้องครับนั่นก็คือใช้ตานั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาเรียนละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่าการสังเกตเนี่ยอะไรบ้างที่เราเรียกว่าเป็นการสังเกตบ้างเนาะส่วนเด็กผู้หญิงนะครับที่ยืนอยู่ข้างๆนะครับผู้ชายที่อยู่ตรงกระดานดำนะครับเขาก็จะบอกว่ามีนักเรียนชายนะครับ5คนแล้วก็นักเรียนหญิงนะครับ3คนนะครับเป็นการตอบคำถามของเพื่อนผู้ชายอยู่ที่อยู่ข้างๆเนาะโดยถ้าเกิดว่าเราลงมาดูนะครับนักเรียนที่อยู่บนโต๊ะนะครับซึ่งเป็นผู้ชายที่ใส่แว่นนะครับนะเขามองเห็นต้นไม้นะครับเขาก็จะทำการตั้งคำถามขึ้นมาอีกแล้วนะครับนะโดยเขาถามว่าอะไรครับต้นถั่วสูงเท่าไหร่แล้วนะครับผู้หญิงก็เลยตอบว่าสูง 15 เซนติเมตรนะครับนะซึ่งก็จะมีผู้ชายอยู่ข้างๆหนึ่งนะครับนะเป็นคนนะครับช่วยสรุปนะครับให้หรือเป็นคนแบบว่าคิดเพิ่มเติมนะครับแสดงความคิดเห็นของตัวเองเข้าไปนะครับนะเขาก็จะบอกว่าแสดงว่าต้นถั่วสูงขึ้นกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะนั่นแสดงว่าเขาสังเกตจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าเฮ้ยต้นถั่วเนี่ยมันสูงขึ้นจริงๆนะครับจากอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์แล้วยังไม่สูงเท่านี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่านักเรียนลองดูอีกโต๊ะหนึ่งนะครับนะจะเป็นโต๊ะที่เขากำลังสร้างนะครับนะสร้างแบบจำลองนะสร้างแบบจำลองในเรื่องอะไรครับ ถูกต้องครับนั่นก็คือสร้างแบบจำลองในเรื่องของระบบสุริยะ หรือว่าสุริยะจักรวาลนะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับกำลังวาดรูปนะครับ ซึ่งเป็นรูปภาพ3มิตินะครับนะกฎแรกเลยนะครับนั่นก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับนั่นก็คือเป็นขั้นตอนนะครับหรือวิธีการนะครับ เพื่อทำการแสวงหาหรือค้นคว้าความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ที่มันเป็นระบบนะครับนะซึ่งนักเรียนสามารถนะครับดูไปพร้อมๆกับครูได้ในหนังสือนะครับในหน้าที่7นะครับซึ่งในหน้าที่ 7 นี้นะครับนะจะเป็นเรื่องราวนะครับที่จะสามารถทำให้นักเรียนนะครับนะเกิดความเข้าใจนะครับแล้วก็เห็นภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งครูว่าหลายๆคนเนี่ยครับนะอาจจะเคยมาเป็นเหมือนตอมนะครับก็คือเด็กผู้ชายนะครับที่อยู่ในหนังสือหน้าที่7นะครับนะที่เป็นคนสงสัยนะครับในเรื่องของมดแดงนะครับดังนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่าต้อมเขาศึกษาอะไร แล้วมันเกี่ยวข้องนะครับกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์อย่างไรบ้างนะครับตัวอย่างที่7นะครับนั่นก็คือเป็นการศึกษามดแดงนะครับโดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับนะโดยเด็กผู้ชายในรูปภาพนะครับนั่นก็คือต้อมนั่นเองนะครับดูในหนังสือไปพร้อมๆกันนะครับต้อมสังเกตว่าเมื่อทำขนมหล่นลงพื้นจะมีมดแดงมากินขนมเสมอ ต้อมเกิดความสงสัยว่า มดแดง ชอบกินของหวานหรือไม่นะครับต้อมจึงใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เพื่อค้นหาคำตอบของสิ่งที่สงสัยดังนี้นะครับซึ่งวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างเราจะเรียนรู้ในนี้นะครับไปพร้อมๆกับอธิบายในแต่ละส่วนของเนื้อหานะครับนะทีนี้มาดูจุดเริ่มต้นนะครับของการศึกษาในเรื่องนี้นะครับที่ต้องทำการศึกษานะครับ ก็คือขั้นตอนแรกระบุปัญหานะครับขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหานะครับซึ่งต้องระบุปัญหาว่ามดแดงชอบกินของหวานหรือไม่นะครับนะเชื่อว่าหลายๆคนนะครับนะมีปัญหานะครับหรือว่าเคยตั้งปัญหากันอยู่แล้วนะครับนะแต่อยู่ที่ว่าเราจะเอาปัญหาที่เราตั้งนี้เนี่ยครับนะมาทำการ แก้ไขนะครับหรือว่ามาทำการค้นหาความรู้ให้สูงสุดค้นหาความรู้ให้สุดได้หรือเปล่านะครับนะหรือหลายคนอาจจะตั้งปัญหาแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับนะแต่ต้องคนนี้นะครับในหน้าที่7นะเขาไม่ยอมนะครับนะเขาจะต้องหาคำตอบให้ได้นะครับโดยที่แบบว่าใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับตอนแรกนะครับก็คือการระบุปัญหาเนี่ยครับนะเป็นขั้นตอนที่ ได้มาจากการสังเกตนะครับสิ่งต่างที่อยู่รอบตัวของเราทีนี้การสังเกตมีอะไรบ้างนะครับการสังเกตนะครับเราจะสังเกตได้นะครับต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5นั่นก็คือตาหูจมูกลิ้นแล้วก็ผิวกายนะครับในการสังเกตประสาทสัมผัสทั้ง5อย่างนี้นะครับนะจะเป็นตัวช่วยนะครับที่เราจะสามารถนะครับนะสังเกตสิ่งต่างที่อยู่รอบตัวเราได้เป็นขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนของระบุปัญหานั่นเองทีนี้ขั้นตอนที่2ครับก็คือการตั้งสมมติฐานนะครับคำว่าการตั้งสมมติฐานก็คือเป็นการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้านะครับซึ่งมันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะครับนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเราตั้งปัญหาว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมอากาศร้อนจังแล้วเราไปตั้งสมมติฐานอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่ นะครับดังนั้นเนี่ยการตั้งสมมติฐานหรือเป็นการคาดเดาคำตอบล่วงหน้านะครับของเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตรงกับปัญหาที่เราทำการตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับการตั้งสมมติฐานเป็นการคาดเดาหรือคาดคะเนล่วงหน้าเฉยๆนะครับในส่วนของปัญหาของเรานะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยครับนะเมื่อเราสรุปผลเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะตรงกับสมมติฐานที่เราทำการตั้งไว้หรือไม่นะครับซึ่งต้อมนะครับเขาได้ตั้งดังนี้นะครับถ้ามดแดงชอบกินของหวานดังนั้นถ้าวางลูกอมไว้มดแดงน่าจะมากินลูกอมนะครับนี่คือเป็นการตั้งสมมติฐานนะครับโดยใช้ความรู้เดิมนะครับนะที่เราเคยเห็นหรือว่าที่เราเคยดูนะครับนะแล้วก็มาดูให้มันสอดคล้องกันนะครับว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะครับนะทีนี้เมื่อเราได้2ขั้นตอนแรกก็คือระบุปัญหาขั้นตอนแรกนะครับขั้นที่2คือการตั้งสมมติฐานเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะนำพามาสู่ขั้นตอนที่3นั่นก็คือขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลนะครับขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลนะครับก็คือเป็นขั้นตอนนะครับที่เราจะต้องทำการวางแผนนะครับทำการวางแผนการทดลองนะครับตลอดทั้งนะครับเรื่องของการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับพฤติกรรมนะครับของมดอย่างนี้ครับหรือว่าเป็นการสืบค้นหานะครับข้อมูลนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าห้องสมุดเนาะแต่ถ้าสมัยนี้นะครับเราสามารถ search ใน Google ได้นะครับนะส่วนเรื่องของการวางแผนการทดลองเนี่ยเราสามารถออกแบบเองได้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดมดเนี่ยมันชอบกินของหวานจริงเนี่ยเราจะต้องมีการเปรียบเทียบยังไงได้บ้างนะครับทีนี้ต้อมนะครับเขาได้ทำการนะครับนะรวบรวมข้อมูลโดยการที่วางแผนการทดลองไว้ดังนี้ครับวางแผนและทำการทดลองโดยนำลูกอมยาเม็ดแก้ปวดและมะขามเปียก ไปไว้ในบริเวณที่มดแดงเดินผ่านหรือใกล้รังมดแดง แล้วเฝ้าสังเกตพร้อมบันทึกผล จากนั้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนรวบรวมข้อมูลก็คือขั้นตอนจะเป็นขั้นตอนของการวางแผนการทดลองทำการทดลองและบันทึกผลจากนั้นเนี่ยก็จะไปหาข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหวานและก็มดเพิ่มเติมอีกนะครับขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างหนักหน่วงมากเลยสำหรับเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับในเรื่องของการ หาข้อมูลให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับตลอดทั้งวางแผนแล้วก็ออกแบบการทดลองนะครับจะอยู่ในขั้นตอนนี้ ส่วนขั้นตอนต่อไปครับนั่นก็คือขั้นตอนวิเคราะห์ข้อมูล ขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเราจะนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลเนี่ยครับนะมาทำการแปลความหมายนะครับแล้วก็ลองหาข้อเท็จจริงนะครับนะเพื่อนำไปสู่นะครับการสรุปผลนะครับซึ่งต้อมเขาได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเอาข้อมูลมาทำการวิเคราะห์นะครับนะให้มันมีความกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับต้อมวิเคราะห์ข้อมูลว่าพบว่าเมื่อทดลองวางลูกอมยาเม็ดแก้ปวดและมะขามเปียกไว้ที่บริเวณที่มดแดงเดินผ่านหรือใกล้รังมดแดง มดแดงจะออกมากินลูกอมและก็ขนลูกอมกลับเข้ารัง นะครับนั่นดูจากอย่างนี้เนี่ยครับนะเราก็จะสามารถเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับนะมาอธิบายและแปลความหมายตามข้อเท็จจริงที่ตรงกับการทดลองของเราได้นะครับนะนำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายครับนั่นก็คือการสรุปผลนั่นเองการสรุปผลนะครับก็คือเป็นการที่เราตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับที่เราทำการทดลองมาแล้วก็ทำการวิเคราะห์มานะครับว่ามันสอดคล้องหรือว่ามันตรงกับสมมติฐานที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกหรือไม่ นะครับนะซึ่งนำไปสู่ถ้าเกิดมันตรงนะครับแล้วก็สามารถนำไปสู่นะครับการใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเป็นการตั้งกฎหรือตั้งทฤษฎีอะไรพวกนี้นะครับขึ้นมาใหม่ได้นะครับเพราะว่ามีการคิดที่เป็นระบบนะครับซึ่งคนอื่นไม่สามารถที่จะมาขัดแย้งกับแนวคิดของเราได้เพราะว่าเราทำการคิดทุกอย่างนะครับเป็นระบบและก็มีเหตุผลนะครับนำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือการสรุปผลซึ่งต้อมนะครับได้สรุปผลได้ว่ามดแดงชอบกินของหวานนะครับนั่นก็คือพวกนี้นะครับนะจะเป็นการ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เราควรจะต้องนะครับนะทำทุกครั้งนะครับเมื่อทำการเกิดปัญหาหรือจะทำการ สร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างขึ้นมานะครับนะก็ต้องเป็นตัวที่เราจะต้องทำทุกคนทุกครั้งนะครับนะความรู้อันนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะแค่ประถมหรือมัธยมนะครับนะ5อย่างนี้ยังคงเอาไปใช้ในระดับมหาวิทยาลัยและระดับชั้นม.ปลายได้ค่อนข้างตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นนะครับเราจะมาสรุปนะครับ5วิธีการนะครับทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้างนะครับนะ 1. ระบุปัญหา 2. ตั้งสมมติฐาน 3. รวบรวมข้อมูล 4. วิเคราะห์ข้อมูล และ 5. สรุปผล 5 อย่างนี้ต้องอยู่ในความทรงจำของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระบุปัญหาเสร็จเป็นยังไงตั้งสมมติฐานตั้งสมมติฐานเสร็จปุ๊บก็ต้องไปหาข้อมูลนั่นคือขั้นตอนของรวบรวมข้อมูลสุดท้ายเมื่อได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็เอามาทำการวิเคราะห์ได้ปุ๊บ ไปสรุปผลนะครับว่ามันตรงกับสมมติฐานที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกหรือไม่นะครับถ้ามันตรงปุ๊บโอเคอันนี้สามารถเอาไปใช้ได้จริงเอาไปประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันของเราได้จริงอย่างนี้เป็นต้นนะครับสุดท้ายแล้วของคลิปนี้นะครับก็คือเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับแต่อยากจะให้นักเรียนนะครับจำได้นะครับนั่นก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีอยู่5ขั้นตอนเองนะครับนั่นก็คือระบุปัญหาตั้งสมมติฐาน รวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผล นะครับสำหรับวันนี้นะครับนะไปก่อนนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปครูจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าแบบฝึกหัดจะต้องทำหน้าไหนบ้างนะครับนะแล้วนะวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่เนาะในอาทิตย์หน้านะครับนะขอให้มีความสุขกับการเรียนในทุกวิชานะครับแล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับนักเรียนครับให้นักเรียนนะครับเปิดแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับป.5 เล่ม 1 ขึ้นมาจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับทีนี้ให้นักเรียนนะครับเปิดแบบฝึกหัดนะครับไปที่หน้าที่3นะมาดูทีละข้อกันนะครับตอนนี้เราอยู่หน้าที่3กันแล้วนะครับ หน้าที่3นะครับนะให้นักเรียนนะครับข้อแรกนะครับคือข้อที่1นะครับวิเคราะห์เหตุการณ์นะครับที่กำหนดให้แล้วบอกว่าขั้นตอนใดนะครับของวิธี แล้วบอกว่าเป็นขั้นตอนใดนะครับของวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ถ้าเกิดนักเรียนจำได้นะครับนะจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ5ขั้นตอนนะครับคือขั้นตอนที่1นะครับนั่นก็คือระบุอะไรครับ ระบุ ปัญหา นะครับขั้นตอนที่2นะครับนั่นก็คือตั้ง สมอะไรครับ สมมติฐาน ขั้นตอนที่3ครับนั่นก็คือการ รวบรวม ข้อมูล ขั้นตอนที่4ครับวิเคราะห์ ข้อมูล และขั้นตอนที่5ขั้นตอนสุดท้ายครับนั่นก็คือสรุปเลยครับ สรุปผล สรุปผล นะครับนะให้นักเรียนนะครับนะเอา5คำนี้นะครับใส่ลงในช่องว่างนะครับนะที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นเส้นปะนะครับตัวอย่างเช่นนะครับนะอันแรกนะครับนะคิมคาดเดาว่าพืชมีการคายน้ำที่บริเวณใบการคาดเดานี้เนี่ยครับนะเป็นการคาดคะเนครับน่าจะเป็น วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับที่อยู่ในขั้นตอนไหนครับ ถูกต้องนะครับนั่นก็คือการตั้งสมมติฐานอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ให้นักเรียนนะครับนะนำคำว่าสมมติฐานเนี่ยครับตั้งสมมติฐานเนี่ยลงมาใส่ตรงนี้ นะครับนะแล้วก็ทำนะครับเหมือนกันในข้อที่2 3 4 แล้วก็5นะครับ